ตำนานแมนยูครับ ขอบวกแปดครับ ขอบวกแปด มาครับทุกท่าน <laughs> แพ็ค สิบจุดสิบ ครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่เคยเปิดแม่งได้คุ้มเลยนะครับ แต่ว่าขอหน่อยละกัน ขอลองหน่อยละกันนะครับ อันนี้ก็สามชุดนะครับ โอเคครับ เหลือแต่ชุดเล็กไปก่อนนะอันนี้เขาเรียกออเดิร์ฟอ่ะทุกท่านครับ อันนี้มีเก้าใบครับ ควรจะเปิดลวดหรือจะควรจะทีละใบ พี่ควรเปิดทีละใบหรือควรเปิดลวด น้องๆลงความคิดเห็นกันมาครับ น้องชายนะครับ เปิดลวด อ่า มาลวดแล้วคนหนึ่ง เปิดลวด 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 อ่า เปิดทีละใบ เอาแล้วแต่มึงทีละใบ ทีละใบฮาร์ดอ่ะจัดไปครับเพื่อน จัดไปครับ จัดไป แล้วกูจะถามเพื่อ โอเค วิดีโอ กองหน้า รูกากู รูรูกะ สัตว์แปดก็ไม่ได้ บี แอล ดี จัดไปครับน้อง งั้นทีละใบ จัดไปครับเพื่อน สวยครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครว่าเป็นบูโน่แฟนนั้นบวกแปดกดหนึ่งครับ เดอะบนครับ เดอะบน ตำนานแมนยูครับ ขอบวกแปดครับ ขอบวกแปด
ว้ายตกใจ
จัดไปครับพี่คำว่าชิ้นเฮ้ยขอเทียนมาลุ้นอีกใบหนึ่งผมขอเทียนมาลุ้นอีกใบหนึ่งขอเทียนมาลุ้นอีกใบหนึ่งโอ้ จี ไอ ยู พอเลย กาก้า เฮ้ย กาก้า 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 กาก้าแปดโคตรแพงเป็นร้อยล้าน ไอ้เฮีย อ๋อมึงเล่นกับกูอย่างนี้เลยเหรอเกม ไอ้สัตว์เจ็ดมาสองใบเลยเหรอตัวแพงๆเนี่ย โอ้โห จี ไอ ยู ฝรั่งเศส ซี บี ฝรั่งเศสใครวะ อ๋อซาลิบ้าซาลิบ้าซาลิบ้าไม่แพงนี่โอ้โหไม่แพงเอาหกไปเลย ไม่แพงมึงเอาหกไปเลยให้ปรับ rate ให้หน่อย เออ มึงปรับ rate พี่หน่อยบวกแปดอะกาก้าประมาณห้าสิบล้านครับ เออผมจำผิดโทษดีแต่ห้าสิบล้านก็แพงแล้วอะถูกไหมล่ะห้าสิบล้านก็แพงแล้ว ปรับ rate ให้นะ ขอบคุณมากครับน้องชายพี่ เองเนี่ยรักพี่ตลอด ปรับลงปรับ rate พี่ได้ของดีด้วย จัดไปครับคุย rate เหี้ยเหรอไฟยังไม่มาเลย มึงปรับอะไรของมึงเนี่ยไอ้แก โอ้โห เอา เอาบวกแปดไปก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงลืมใส่บวกแปดมาปะ กูถามนะกูสองใบรวดละ มึงลืมใส่บวกแปดมาปะไอ้อ้วน มึงลืมใส่บวกแปดมาปะโอเค อี พี จบเลย จบเลยครับ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแพ็คมันถูกครับมันแพ็คละเก้าร้อย แพ็คละเก้าร้อยบาทเพื่อนแพ็คละเก้าร้อยบาทได้ตัวละห้าสิบล้านห้าสิบแปดล้านโอเคอยู่นะโอเคอยู่โอเคอยู่แพ็คละเก้าร้อยบาททุกคนใจเย็นใจเย็นไม่ให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบวกแปดบวกอะไรคุณใจเย็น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 ไอสัตว์แพ็คละเก้าร้อยคุณใจเย็นวางถุงกาวก่อนใจเย็นเย็นถึงแม้จะได้บวกเจ็ดแต่ขายได้หกสิบล้านครับอ่าโอเคนะใจเย็นวางถุงกาวใจเย็นใจเย็นไอสัตว์ก่อนด่าก็ไม่คุ้มไหนเวนใจเย็นๆไอ้แก่เดี๋ยวกูต่อย อ่ะ มาครับ ขายดิพี่รออะไรมันต้องตีสิครับ มันต้องตีสิครับเพื่อน มึงรออะไรล่ะครับ ไม่สไม่สามร้อยล้านก็ศูนย์ไปเลยครับน้องชายถูกไหม อ่ะทุกท่านครับอันนี้ใบสุดท้ายละ นะครับ คิดว่าดีไหม ทุกคนคิดว่า ที เอส ออกมาวิ่งระบำไหม มาครับเพื่อนออกมาวิ่งระบำหน่อยปลอบใจกันเข้าไป <laughs> ก็ก็ต้องก็ต้องแกล้งขำไปก่อนแหละก็ก็ปลอบใจนั่นแหละคุณเอาจริงคือคนเรามันก็โลภแหละถูกป่ะเอาจริงป่ะเชื่อป่ะถ้าเกิดสมมติเมื่อกี้ได้บรูโน่บวกแปดมาจริงอ่ะไอ้เหี้ยใจก็หวังอยากได้ปัปเป้บวกแปดกันโลภไปเรื่อยๆคนเรามันขี้โลภไงใช่ไหมล่ะเพื่อนอ่ะจัดไปครับเพื่อนยี่สิบห้า ที เอส มาหน่อยครับวิ่งมาให้ลุ้นกันหน่อยครับเพื่อน โอ้โห บี แอล ดี บี ดี ใช่ป่ะ B บี แอล ดี ป่ะเนี้ย อิตาลี บี แอล ดี ใช่ไหม พี่ขอปรับ rate ปรับ rate เฮียไม่นะโอ้โห จอจินโย โอเคนะแต่ไปก่อนนะ อันนี้เราต้องใช้ตีซ้ำไหมทุกคน น้องๆอันนี้พี่ต้องใช้ตีซ้ำไหมครับ ใครว่าถ้าเกิดตีแตกต้องใช้ตีซ้ำกดหนึ่งไม่ใช้กดสอง นะครับไออาร์บอกเอ้ยถามกูด้วยนะเออกูจะเก็บตีบวกไว้ อะไปครับเพื่อนตัวล่อเราไม่คิดมากตัวล่อเราไม่คิดมากครับ ไม่ต้องใช้ อ่าติดเอาไปห้าเทายูตอแหล่ไหม ยูแรดแหล่ไหมยูแรดแหล่ไหมพี่ถามแค่นี้ คือมันมีโอกาสติดนะ มันมีโอกาสติดนะครับยู ห้ามแรดแหล่กันนะห้ามแรดแหล่กันสาระจัดไปครับยูช่วงนี้พี่หิวด้วยถ้าเกิดพี่ได้ ห้าพัน จากยูอ่ะพี่บอกเลยพี่เอาไปซื้อ Apple Watch เลยแล้วพี่จะลดความอ้วนเลย พี่ได้ Apple Watch พี่จะเขาเรียกวัด heart rate วัดก้าววัดอะไรได้ใช่ป่ะ Apple Watch สามอ่ะ Ultra พี่จะไปลดน้ำหนักครับน้องชายแล้วพี่ก็จะหล่อพี่จะหนักเหลือประมาณตอนนี้แปดสิบกว่าใช่ไหมพี่ก็จะลดเหลือเจ็ดสิบแล้วพี่ก็จะหล่อกว่าพวกมึงนะครับอ่ะ เหมือนเดิมครับทุกท่าน ติดกดหนึ่งแตกกดสองครับบูโน่แฟนันบน ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาเกิดจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับจนแมนยูไปเห็นฟอร์มแล้วก็ซื้อมาจนกลายเป็นตำนานที่เป็นกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับช่วยกันสร้างตำนานกับโค้ชหลายๆท่านที่เคยร่วมงานกับแมนยูไม่ว่าจะเป็นโอเลกุน่าโซชาไม่ว่าจะเป็นเอริกเทนฮากยันปัจจุบันครับที่เป็นรูเบนอโมริมนะครับซึ่งเขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแบกแมนยูให้ยกระดับทีมมาถึงขนาดนี้นะครับเพื่อน จับไปครับน้องชาย และ นี่ก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดสบวก เฮีย พี่ให้ถ้าเปิดดีเดี๋ยวผมตามอ่ะมาดิคุณเคนเอาเอางี้ไหมคุณเคนเอางี้ไหมผมเปิด สองพันห้าร้อย คุณเปิด สองพันห้าร้อย นะ มาครับกูไม่ไหวแล้ว น้องรักมีแต่คนเขาบอกว่า สองพันห้าร้อย ที เอส ออกกระจายแต่เอาจริงนะผมพูดเลยแม่งแอบลุ้นยากเหี้ยๆนะเว้ย มันแอบลุ้นยากแบบสัสๆผมบอกอย่างนี้แล้วกันทุกคน สองพันห้าร้อย คือคลิกเดียวอะนะครับนี่ครับแพ็คละ สองพันห้าร้อย ครับเพื่อน สองพันห้าร้อย หนึ่งคลิกครับทุกคน มีการ์ดแค่ใบเดียวครับเพื่อน มาครับน้องชายพี่ไปพลังแฝงดีๆหน่อย สวย อ่ะ ขอยี่สิบห้า ที เอส ออกมาลุ้นแล้วกัน คืออันนี้ผมพูดตรงนะ ได้ตัวอะไรก็ได้ ได้ตัวอะไรก็ได้แต่ผมขอยี่สิบห้า ที เอส ออกมาวิ่งระบำให้ผมเห็นหน่อย อันนี้นะทุกคนหนึ่งคลิก สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมบอกเลยว่าปกติแล้วผมไปนวดนะครับผมไปนวดรวม option เสริมได้น้ำแตกนะครับ สองพันห้าร้อย ผมอยู่ได้เกือบสองชั่วโมงนะครับในห้องนวดรวมอาบน้ำด้วยนะครับแต่อันนี้ สองพันห้าร้อย คลิกเดียวไปครับเพื่อน เออ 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 โอเคแพ็ค สองพันห้าร้อย สองแพ็คแพ็ค standard สามแพ็คโอเคครับเว้นแพ็คกลางครับเว้นแพ็คกลางนะครับน้องชาย จัดไปครับทุกคนอีกห้า แพ็คและที่สำคัญนะกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับอันนี้พี่พูดจริงนะถ้าเกิดสมมุติอะพี่ได้โล่หนึ่งแสน sub มานะครับพี่จะนำเงินพี่ไปบริจาค ห้าพัน บาท น้องเลือกมูลนิธิมาได้เลยน้องเลือกมูลนิธิมาแล้วก็เปิด คิว อาร์ Code ของมูลนิธินั้นเลยสภากาชาดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพี่สแกนไปเลยครับน้องชายและพี่จะเขียนชื่อว่าสมาคมพ่อบ้านน้องบอล เอ็กซ์ สอง โอเคไหมครับน้องชายเพราะฉะนั้นฝากฝากปั๊มติดตามให้พี่ด้วยนะครับ มาครับทุกคน อันนี้ผมขอไปที่แพ็ค standard ก่อนนะครับน้องหนึ่งหมื่นห้าพันก็พอแล้ว รับ พี ซี ให้แล้วเรียบร้อยครับบูมนะครับ อันนี้นะครับแพ็ค standard นะครับ จัดมาครับทุกคน อันนี้แพ็ค standard สามแพ็คแล้วก็แพ็คแพงสุดอีกสองแพ็คเนาะเราไปกันที่แพ็ค standard นะครับ ผมขออนุญาตไปทีละใบนะครับ ใบแรกครับลุ้นกันไปเฉยๆครับน้องชาย ขอแลก ยี่สิบ เอ็ม ขึ้นต่อไป โอเค อาเจน ซี บี อาเจน โรเมโร โรเมโร ไม่มี เข้าใจได้ ผมว่าเข้าใจได้นะ ผมว่าเข้าใจได้ ใบพวกนี้ไม่มีใครหวังอย่างมันอยู่แล้วนะครับ บี แอล ดี ฝรั่งเศส ซี บี ฝรั่งเศส บัลลงดอร์โอ้โห แพ็คนี้ต้องลวดครับพี่รวยเละ จริงเหรอน้อง จริงใช่ไหมแพ็คนี้ต้องลวดใช่ไหมขออนุญาตนะ ผมขออนุญาตนะ ได้ครับ ทุกคนบอกกดลวดผมกดลวดครับ ขอบคุณมากน้องชาย พวกเองหวังดีอยู่ละสัตว์ โอเค ซี ยู แม่งไม่มี ที เอส บราซิล ซี เอฟ บราซิล ซี เอฟ บราซิล ซี ยู ซี ยู ซี เอฟ บราซิล อ่า ซี ยู ซี เอฟ บราซิล ใครครับ เฮ้ย วินิหรือเปล่า วินิหรือเปล่า วินิก็รวย รวยเละนะ วินิกูรวยเละนะครับ น้องชาย วินิรวยเละ โอ้โห พวกผมหมดเลย บวกผมหมดเลยเหรอ อยากเตะปากพวกแม่งเลยเหี้ยกูหวังวินี้แม่งยาวลูกหยีมาหากูเฉย ยาวเพื่อนรัก ทุกคนครับ และอันนี้เป็นแพ็คที่แพงที่สุดนะครับ ของแพ็ค สิบจุดสิบ นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกๆคนอ่ะได้สัมผัสกันแล้ว ได้สัมผัสได้เติมคุณเคนคุณถอยไม่ทันครับ คุณถอยไม่ทันครับ คุณเคน ทุกคนได้สัมผัสได้เติมได้ลองกันไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าครั้งนี้นะครับ ผมในฐานะเป็นตัวแทนของการีน่า ในฐานะที่ก็เคยร่วมงานการีน่ามาหลายๆงานนะครับ ผมบอกเลยว่าผมขอเป็นกระบอกเสียงนะครับ แพ็คนี้คุ้มครับ แพ็คนี้คุ้มครับ ดูกันครับเพื่อน แพ็คนี้คุ้มครับ กระบอกเสียงของการีน่า ยี่สิบห้า ที เอส โอ้โหเหี้ยใครอะ ซี เอ เอ็ม ใครวะเอาดี เอาดี ไข่มุกดำ เอาดี เอาดีๆ เอาดีบอลเอาดี ไอ้บอลเอาดี เฮ้ย บอลเอาดี เอาดี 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 เอาดีหน่อย เอาดีหน่อย บอล เอาดีหน่อย เอาดีหน่อย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำยังไง
โมซาร่าไอ้เหี้ยตัวกากอะดิโมซาร่าลิเวอร์พูลอะเฮ้ยร้อยล้านเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยล้านเลยเหรอ เฮ้ยทำไมเดี๋ยวทำไมโอเคโอเคโอเคตอนแรกนึกว่าถูกตอนแรกนึกว่าแบบยี่สิบล้านอะไรอย่างงี้ ตอนแรกผมนึกว่าแม่งยี่สิบล้านโอ้ยตีปากเลยตัวกากตอนแรกนึกว่าแบบยี่สิบล้านคุณเคนเชี่ยร้อยล้านโอ้ยโดดโดดโดดคุ้มคุ้มคุ้มเออโอเคหยิกหย่อยหมอยซาร่าครับโอเคอยู่โอเคอยู่เออมาเว้ยอะ มาครับเพื่อน ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ลูกพี่ผมเองครับ เรียกง่ายๆว่าพี่เคนนะครับหรือว่าคุณเคนแห่งเจ้าของเพจการเงินที่ดีที่สุดประเทศไทยนะครับไปติดตามด้วยนะเดี๋ยวขึ้นสปอตให้นะครับ Money Buffalo นะครับเพจนี้นะครับเพจการเงินทำให้พี่มีเงินหนึ่งล้านแรกนะครับเนาะแต่พี่เริ่มจากเงินสามล้านนะครับจนมีหนึ่งล้านอะไรอ่ะนะครับคุณเล่นครับน้อง Money Buffalo ครับฝากไปกดติดตามด้วยครับน้องชายเป็นเพจของพี่ชายพี่เองนะครับเป็นเพจการเงินที่ดีมากๆครับ ไปครับ โอเคนี่ผมเอาที่ดีที่สุดให้คุณเลยนะคุณเคน First Touch แทรกซึมและก็แรงปะทะครับอันนี้ดีที่สุดเลยครับ เหมือนเดิมครับคุณเคน ใบเดียว สองพันห้าร้อย ครับน้องๆครับ คุ้มกดหนึ่งเกินกดสองให้พี่เห็นหน่อยครับ ร้อยสิบสอง บวกแปดล้าน อันนี้นักเตะกากจริงๆแฟนลิเวอร์พูลมึงลั่นเลยเนาะ ไหนว่าไมคอน ตำนานแมนยูราคาแปดล้านไอ้สัตว์กูได้ตำนานลิเวอร์พูลราคาแม่งสองร้อยล้านไอ้เหี้ย โอ้โห เย็ดกระเบื้อง